ป้ายเมนูหน้าหลังแบบนี้มันเลิศสุดเลยนะคะ เพราะว่ายิ่งใส่เมนูหน้าหลังก็ยิ่งใส่รายการอาหารได้เยอะนะคะ เหมือนที่บอกเลย ป้ายเมนูเยอะใส่รูปน้อยเมนูน้อยใส่รูปเยอะนะคะ ลูกค้าจ๋าป้ายเมนูของคุณนะคะ สามารถออกแบบได้เลย ไม่ต้องไปนั่งทำเองใน Canva ปวดหัว เอาเวลาไปนับเงินดีกว่า เอาเวลาไปเอาลูกค้าดีกว่า เอาเวลาไปรับออเดอร์หน้าร้านหรือพัฒนาจุดอื่นดีกว่า ส่วนงานป้ายเมนูให้ NN Printing รับผิดชอบให้คุณนะคะ เพราะว่าเราเป็นมืออาชีพด้านการทำป้ายเมนูค่ะ ลูกค้า ลูกค้าแค่แจ้งมาเราจัดการให้หมดเลย ส่วนรูปภาพอาหารนะคะ ทางร้านสามารถหาให้คุณได้เลยนะคะ ถ้าเกิดคุณไม่มีรูปให้เราเราใช้ เอ ไอ generate ภาพให้คุณได้เลยนะคะ ไม่ต้องมานั่งกังวล เวลาถ่ายรูปมาบางทีรูปมันก็เบลอรูปมันก็บชัดเนาะแล้วบางทีมันก็ดูแบบไม่สวยไม่น่ากินนะคะ NN Printing มีสต็อกรูปให้เยอะมาก แล้วสำคัญคือไม่ต้องจ่ายเพิ่มด้วยนะคะ ลูกค้าแค่เพียงแจ้งรายการเมนู เขียนใส่กระดาษมาเลยลูกค้าให้อ่านออกนะคะ เดี๋ยวน้องแอดมินออกแบบให้นะคะ วันนี้นะคะป้ายเมนูโปรโมชั่นนะคะหนึ่งแถมหนึ่งแบบนี้ แล้วก็ถ้าไปแถมอีกหนึ่งแถมเข้ามาดูในไลฟ์สด รับรองคุณได้คุ้มมีแต่ของแถมเยอะสุดๆเลยจ้า